สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับเนาะสวัสดี FC ทุกท่านครับ ที่ติดตามผมเปิ่นคนบ้านเฮาครับพี่น้อง เอาละครับวันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มาหาไต่เขียดครับพี่น้องพอดีฝนตกวังเที่ยงครับพี่น้อง หาไต่เขียดหมูอยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินที่เก่าแล้วครับนี่ ฝนตกก็ว่ามันแห้งเติบอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยมาหาเลาะไต่เขียดครับ พอแล้วพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมาหาไต่เขียดก่อนครับมื้อนี้ค่ำคืนนี้ครับพี่น้อง บางทีครับพี่น้องน้ำ หงแก่กันแท่หน้าอยู่เลยพี่น้อง น้ำ หงแก่กันแท่หน้าอยู่พี่น้อง อึ่งบ่ออกเลย น้ำเต็มให้หน้าไปแล้วครับอึ่งยังสิออก เห็นไหมพี่น้องตัวนึงหมูอยู่ หาพี่น้องเนี่ย อยู่กอหญ้าครับ เดือนมืดอยู่ครับเขียดก็สิออกแน่อยู่ ปุ่นนะครับแสงไฟก็จะมาไต่เขียดพี่น้อง แสงไฟมันไต่เขียดครับ แต่ว่าเลาะไต่เขียดก็ระวังแน่นะพี่น้องยามคืน ฝนตกใหม่อันตรายเลย ต้องแต่งตัวให้รัดกุมพี่น้องรองเท้า แต่งตัวให้รัดกุมระวังขี้เข็บแมงงอดนะพี่น้องกลางค่ำกลางคืน ไต่เขียดเนาะ ระมัดระวังเอาครับพี่น้อง พอแล้วครับพี่น้อง อึ่งครับ อึ่ง อึ่ง อึ่งหมูยางพี่น้อง อึ่งหมูยาง อึ่งไปอยากออกครับพี่น้อง อึ่งอยากออกอยู่ อึ่งอยากออกมาเล่นน้ำ โอ้ ฝนบ่แฮงครับพี่น้อง ฝนแฮงคราวเดียวครับ ครับพี่น้องก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจเนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์เข้ามาครับ ก็ขอขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิ้ลคนบ้านเฮานี่แหละครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ อก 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 อก